สวัสดีครับผม ของคนบ้านนอกครับ พามายามกับครับผม มื้อนี้ใส่หนูไว้ครับ ลุ้นมาชมนำกันครับผม มีโตมีแต้มบ่ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ ฝากติดตามรับชมครับ อยู่ไสดอกพี่น้อง เดี๋ยวหากันครับผม พอแล้วครับพี่น้อง แต้มแรกครับ มาแล้วครับผม บ่แห้วครับ ครับผม ขอเก็บกันครับ แต้มแรกมาแล้วครับผม ลุ้นนำกันครับว่าสิมีแต้มสองบ่ สามบ่ โอ้ แต้มสองพี่น้อง ครับ เก็บกันครับผม นี่ครับ ลั่นพี่น้อง บ่อยู่ครับผม เดี๋ยวใส่เหยื่อไว้ใหม่ครับ แต้มสามพี่น้อง นี่เติบอยู่ครับผม สามแล้วครับ เดี๋ยวขอเก็บกันครับผม ครับ หายพี่น้อง ครับ แต้มสี่ครับผม แต้มสี่ครับ บ่ทันตายครับผม ขอเก็บกันครับ เบิดแล้วครับ ปลามันเพิ่นก็ไถเบิดแล้วครับ หนูมันเลยลงร่องข้างทางนี่ครับ แต่ว่ามันแห้งครับ แห้งเบิดละ มีฮอยอยู่ครับ ก็เลยใส่เบิ่ง สรุปได้สี่แต้มครับคืนนี้ กับดัก 20 หลังครับ เดี๋ยวมาลุ้นนำกันมื้ออื่นเช้าอีกว่าสิมีบ่ ไปครับ กลับบ้านครับผม สวัสดีครับผม พ้อกันตอนเช้าครับ ตะเวนฮอมขึ้นครับผม พยายามกลับครับ คืนก็ได้สี่แต้มครับ ลุ้นกันตอนเช้าว่าจะได้เพิ่มบ่ ไปครับผม นี่ครับไม้เฮาครับ ข้างทางครับผม ลุ้นนำกันเลยครับผม นี่ นะครับผม แต้มแรกครับ หลังแรก แต้มแรกเลยครับผม เก็บครับผม ผมว่าแม่นผมมาใส่คนแรก บ่แม่นครับ ยังมีผู้มาใส่ก่อนอยู่ครับผม ลุ้นหลังที่สองครับ มิดซีรีครับ ขอเก็บกันครับผม ใส่ไปนี่นี่แหละครับ บ่ได้หมายครับ โอ้ แต้มสองมาแล้วครับผม เก็บกันครับผม หมายครับ โอ้ เรียบร้อยพี่น้อง เรียบร้อย เก็บกันครับผม ลุ้นหลังต่อไปครับผม คลื่นอยู่นี่สิติด โอ้ ตอนเช้าก็เอาอีกแล้วพี่น้อง หม่องนี้แต้มสองครับ เดี๋ยวขอเก็บกันครับผม นี่จะเอาอีกบ่ บ่เอาแล้วครับ คลื่นติดอยู่ บ่ได้เก็บแล้วครับ ใส่แบบนี้เลย มื้ออื่นจะมาลุ้นนำกันครับ มีเวลาครับ มื้อนี้ไปเฮ็ดงาน ไปต่อครับผม พี่น้อง ขี้ขุยเพิ่นเบิ่งแหน่พุ่นนะ โอ้ เอาละครับ แต้มหนึ่งครับผม ใหญ่อยู่ครับตัวนี้ พุ่นครับ ขี้ขุย เดี๋ยวขอเก็บก่อนครับผม ครับผม อีกแต้มครับ ข้างกันเลยครับผม นี่ครับ มันๆ ขอเก็บกันครับผม ครับผม อีกแต้มครับผม ขอเก็บกันครับ บ่เอาเลยครับ ไปต่อครับผม ฮอยมันครับ อีหลีครับ ดูนะ บ่เอาครับ เสี่ยงไม้ไปก่อนครับผม บ่ได้เก็บครับ มาอีกแต้มครับผม ดูครับ ครับผม ขอเก็บกันครับผม หลังสุดท้ายแล้วครับผม ถ้าจำบ่ผิดก็ครบนะ เอา หลังสุดท้ายก็ถืกครับผม ตัวน้อยๆ ครับ ขอเก็บก่อนครับ กลับมาแล้วครับผม วันนี้หมานอยู่ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 13 ครับผม เมื่อคืน คืนสี่ มื้อเช้าได้เพิ่มมาอีกครับผม โอ้ ไม้ใหม่ครับผม ไม้ข้างทางครับพี่น้อง หญ้าแห้งๆ บ่คิดว่าสิมีหนูครับ หมานอยู่ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ คนบ้านนอกครับผม